หนังสือ กรรมทีปนี แจกแจงถึงประเภทแห่งกรรม ผลแห่งกรรม และการเผาผลาญทำลายล้างกรรมอย่างอุกฤษ รจนาโดยพระพรหมโมลี วิลาศ ญาณวโร ปเรียนธรรม9ประโยค ภังคญาณ วิปัสสนาญาณอันดับต่อไปซึ่งจะต้องเกิดขึ้นแก่โยคีบุคคลผู้เจริญวิปัสสนากรรมฐานหลังจากที่ได้ผ่านญาณที่4มาแล้ว ก็คือวิปัสสนาญาณที่มีชื่อว่า ภังคญาณ เท่ากับเกิดมีปรีชากำหนดรู้ความแตกสลายไปแห่งรูปนาม เมื่อผู้เจริญวิปัสสนากรรมฐานได้บรรลุถึงญาณนี้แล้ว ย่อมจะกำหนดเห็นแต่ความแตกสลายไปแห่งรูปนามอยู่เรื่อยๆตลอดเวลา ได้ประสบกับภาวะการแปลกประหลาดมหัศจรรย์ อันจักเป็นเหตุให้เกิดความเข้าใจผิด คิดว่าตนมีวาสนาได้บรรลุถึงนิโรธแล้วก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นผู้ที่ปฏิบัติถึงญาณนี้ต้องระวังให้ดี ถ้าจะมีอันให้เป็นให้เห็นนิโรธขึ้นมาแล้ว ก็จงเข้าใจเสียเถิดว่า นิโรธที่เห็นในญาณนี้ เป็นเพียงแต่นิโรธตัวปลอม ซึ่งมีชื่อเรียกว่า อุปาทนิโรธ คือความดับที่ยังมีโอกาสเกิดขึ้นได้อีกเท่านั้น ยังไม่ใช่นิโรธตัวจริงซึ่งมีนามว่า อนุปาทนิโรธ คือความดับที่แน่แท้ ด้วยเหตุนี้จึงไม่ควรยินดีพอใจอยู่แต่นิโรธอันมีอยู่ในญาณนี้ ควรจะมีจิตอุตสาหะเจริญวิปัสสนากรรมฐานต่อไป จนถึงนิโรธตัวจริง ซึ่งเป็นอนุปาทนิโรธ คือความดับที่ไม่มีโอกาสเกิดขึ้นอีก หรือที่เรียกชื่ออีกอย่างหนึ่งว่า มรรคนิโรธ คือความดับด้วยอำนาจแห่งมรรคนั่นเถิด จึงจะเป็นสิ่งประเสริฐกว่าความดับปลอมนี้เป็นไหนๆการที่บังเกิดความเข้าใจผิดกันขึ้นในเรื่องของนิโรธที่กล่าวมานั้น ก็เพราะว่าในขณะที่บรรลุถึงญาณนี้ ย่อมจะเป็นระยะหัวเลี้ยวหัวต่อที่จะก้าวล่วงอารมณ์บัญญัติเข้าไปสู่ปรมัตถสภาวะล้วนๆ เพราะวิปัสสนาญาณถึงความจำเริญขึ้นมากแล้ว ดังนั้น จึงเป็นเหตุให้โยคีบุคคลผู้ปฏิบัติซึ่งไม่เคยได้เห็นปรมัตถสภาวะมาก่อนเลยเกิดความเข้าใจผิดได้ นอกจากจะเกิดความเข้าใจผิดในกรณีดังกล่าวแล้ว เมื่อบรรลุถึงภังคญาณนี้ ผู้ปฏิบัติซึ่งตามปกติมีความชอบใจในอารมณ์บัญญัติอยู่เป็นนักหนา ครั้นมาพบกับปรมัตถสภาวะเข้า ก็อาจจะเกิดความเข้าใจผิดไปอีกว่า สมาธิญาณของตนตกไปเสียแล้วก็เป็นได้ ฉะนั้น กรณีนี้ก็ต้องมีมนสิการให้ดี เช่นเดียวให้ดีอีกเช่นเดียวกัน เมื่อมีมนสิการเป็นอันดี โดยการตั้งสติกำหนดรูปนามต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง จนอินทรีย์ทั้งห้าถึงความพร้อมเพรียงกันเป็นอันดีแล้ว ก็ย่อมสามารถที่จะก้าวขึ้นไปสู่ญาณเบื้องสูงต่อไปได้